โอ้โหแสนสี่พระเจ้า ไม่เชื่อจะได้เยอะขนาดนี้สาระเลยนะโอ้โหโคตรจุก
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
อืมเอาละทุกคนสวัสดีครับ ก็วันนี้นะพบกับแอดซันเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้แอดเนี่ยมีทุนมา หนึ่งหมื่น บาทนะเออ ก็คือจะเป็นหนักให้ดูเลยนี่ไงแบบสี่ร้อยเนี่ย มา มาดูเลยดีกว่าก็ไม่รีรอนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมผมจะเป็นหนักๆเลยนะ bet ไม้ละสี่ร้อยเลย ไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่านะแต่ว่าไอ้ทูตจิ๋วเนี่ยถ้ามันเข้า free spin เนี่ยเออ แม่งกำไรล้วนๆ แล้วเป็นหนักด้วยนะถ้ามันคูณเนี่ยยังไงก็ได้ มา เอมาสวย เบียร์ขอเบียร์ต่อไป อุ้ยขนมปังก่อนเบียร์ดิเบียร์มา นี่ไง เป็นไงล่ะซื้อไม่ถูกแต่หวยไงอุ้ยวายสวย ติ้ง สองพันเก้าไปนั่นแหละเออ แต่วันนี้แอดขอบ่นนิดนึงนะคือแอดล้างรถมาเว้ยแต่แอดไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฝนต้องตกด้วย เพื่อนๆเคยเป็นไหมแบบล้างรถแล้วฝนตกอ่ะ อันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยนะแบบเออทำไมวะ อุ้ยคิวสวยมาดิ scatter scatter มา one more อย่างเดียว สวย มาดิ scatter ว่ะสิบห้าครั้ง เพื่อนๆถ้ามันได้ถึงแสนนะผมหยุดเลยดีกว่าเออ ครั้งแรกเป็นยังไง อือหือ ครั้งต่อไปไม่พลาด โอ้ อ้าวเจมาสวยครับผมคูณสองไปดิ สวย เออให้มันอย่างนี้สู้พ่อ คิวเข้ามาเป็นไงล่ะคูณไปอีก ขออีกขนมปังไหม สวย สามพันหกไปแล้ววายขอวาย นี่ไงช็อตนี้แหละ บวกไปหมื่นสี่ครับผมคูณหกฮะ นี่เลยฮะคือผลของการเด่นหนักนะครับผมนี่บุกสามหมื่น เช็ดลูก big win สี่หมื่นเก้าโอ้โห โคตรเยอะ เฮ้ยโอ้โหทุนหมื่นเดียวจู่ก็มานะแค่ครั้งเดียวนะครับผมปลดไปแค่ไม่เกินสิบครั้งไอ้แค่โคตรจะฟลุกเลย สุดยอด ผมเอาเลยผมว่าถ้าหมด free spin นี่นะผมเลิกดีกว่า ไปต่ออย่าหยุดแค่นี้ขออีกเออมาดิสองแปด เข้านะถ้าวายเข้านะ สวยเจมาก่อนเออไปเจ็ดร้อยยี่สิบ วายเข้ามาวายจริงด้วยมาดิ สองหมื่นสี่ครับผม เอาดิ สองหมื่นสองสี่อ่ะเออเอ้ยเอาไปอีกดิสี่หมื่นสี่นี่ไง เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าเป็นหนักไม่เอาจริงเอาจริงเอาจริง อ้าว big win ไต่มาหกหมื่นกว่าหกหมื่นเก้าเออประมาณนี้ ชัวร์ นั่นไงเอาดิเชี่ยโคตรเยอะนะเพื่อนตอนแรกผมมีทุนหมื่นเดียวนี่มีแสนแล้วนะโอ้โหแตกหนักจริงนะไม่คิดว่าจะแตกหนักขนาดนี้นะ ผมเป็นเพราะผม bet เยอะด้วยแหละเออ ไอ bet เยอะไม่เท่าไหร่ดวงแม่งมาว่ะเพื่อนๆวันนี้มาอีกแล้วไง แอดซันวันนี้ไม่กินมาม่าแล้วนะเออเอาไปดิวันนี้ขอกินสุกี้ เอ็ม เค หน่อยละกันเออ ไปไปต่อไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงได้กำไรมาแล้วคุ้มแล้วมาเจ็ดครั้งสุดท้ายนะครับผม เชี่ยวันนี้โคตรเยอะเลยนะเชี่ยแตกแสนสี่นะว่าใครจะไปรู้มันจะทำได้นะ บ้าบอจริงๆเลย อ่ะสามครั้งสุดท้ายไม่ขออะไรมากเออ สวยเอามาแถมแถมแล้วกัน สองพันสี่เอาแถมแถม ขอสักหมื่นได้ไหมล่ะ เอาหน่อยก็ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวเฉียวอีกสักแสนไป อีกสักแสนไป พี่แกจะให้ผมหรือเปล่าโอเคมาพันเก้าสองพันได้หมดได้หมดตอนนี้ได้หมด เออมาอีกสวยสี่พันเป็นหมื่นกว่าละมา โอเค ขอไว้สักที นั่นแหละนั่นแหละมาดิคูณไปสี่พันห้า มาอีก ห้าหมื่นห้าครับผมเมื่อกี้ผมนับอยู่นะประมาณหมื่นห้านะ เท่าไหร่นั่นแหละว่าแล้วโอ้โหได้กำไรมาอีกหมื่นห้านั่นเพื่อนตอนแรกมีทุนหนึ่งหมื่นตอนนี้ได้มาแสนสามนะกำไรบวกมาแสนสองนะพระเจ้า มันจะบ้ากันละมัง โคตรจะฟุกเลยนะแม่งเอาจริงเฮ้ยโอ้โหไม่หมื่นนึง สุดยอด เอาดิ big win ปีหมื่นนึงดิ เออ เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่ายอดทั้งหมดเราได้ประมาณเท่าไหร่นะนี่ไงแสนสี่เจ็ดโอ้โหแสนสี่เจ็ดพระเจ้า เอาละฮะก็วันนี้แอสซันเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าแอสเนี่ยโอ้โหไม่คาดที่มันจะแตกจริงๆนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมติดตามนะกดกระดิ่งด้วยกิ้งกิ้งบ๊ายบายโอเคจ้า